สวัสดีครับ พวกเราชาว GOTO.fishing มาพบกันอีกแล้ว ทริปนี้3วัน2คืนณเขื่อนเขาแหลม เรามาลงกันที่แพไต๋นก เป็นทริปที่ประทับใจพวกเรามาก ทริปนี้ปลาได้หลากหลายเยอะเลยนะฮะ ก็เป็นไงบ้างครับประทับใจไหมครับทริปนี้นะ
มีได้ปลาเยอะมาก
เกือบทุกชนิดครับปลาได้เกือบทุกชนิดนะครับ แล้วก็ได้เยอะได้ทุกเวลาด้วยทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เรามีปลาที่จะนำกลับในทริปนี้ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ชม แต่ว่าปลาบางส่วนเราได้ใช้ประกอบอาหาร แล้วก็ทำเอากลับไปบางส่วนแล้ว เพราะว่าถ้าขืนเอาไปทั้งเป็นๆคงจะเน่ากลางทางแน่นอนเพราะมันเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวก็ ขอให้ FC ลองติดตามดูในข้างในคลิปก็แล้วกันนะครับ ว่ากิจกรรมต่างๆของเราในช่วง3วัน2คืนนี้มีอะไรกันบ้าง ถ้าชอบใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา แล้วก็จะได้ทำคลิปหน้าดีๆ มาให้เพื่อพี่น้องได้รับชมรับดูกันต่อไป มาดูปลาที่เราจะนำกลับกันวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว
ว่ามากมายขนาดไหน แต่ว่านี่แค่บางส่วนนะครับ
บางส่วน
แค่บางส่วน เพราะส่วนหนึ่งเราได้ทำประกอบอาหาร ไม่รอดนะครับคนเดียว <laughs> อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวได้ติดตามชมในคลิปว่าปลาบางส่วนเราทำอะไรไปบ้างนะครับ
ดูหน้าหน่อย นี่ครับปลากา เขื่อนเขาแหลมแพไต่นกแพไต่นกนะครับ
โอ้โห
ถ้าอยากจะดูคลิปเต็มๆเดี๋ยวติดตามในคลิปเต็มๆได้เลยครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการตกปลา เชิญน้าๆมาชมกันได้ทุกวันเลยนะจ๊ะ
เรามาถึงตลาดทองผาภูมิตอนรุ่งสางก็เตรียมจับจ่ายกับข้าวและสิ่งที่จำเป็นเพื่อจะไปเป็นอาหาร ตอนอยู่ในแพ3วัน2คืนของเรา
เนี่ยนะจ้ะ นี่มา350
สิ่งที่ขาดไม่ได้ต้องเตรียมไปก็คือหมู ส่วนปลาไม่ต้องเพราะเราต้องการจะไปหาในแพกินกันสดๆ ออกเดินทางมาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาแหลมก็จอดรถพักสักครู่ ทำการติดต่อเจ้าของแพเพื่อให้มารับที่ท่าลงเรือ จากจุดนี้ไปก็คงไม่ถึง10 กิโลแล้วก็คงจะได้ถึงท่าลงเรือแล้ว
เอ๊ะเห็นมันข้าไปกินได้เลย
ช่วงนี้น้ำตกเกิงกระเวียมีน้ำมากจะได้ยินเสียงน้ำตกไหลดังมาแต่ไกลๆ
จุดไฟอะไร
พักยืดเส้นยืดสายและนัดแนะกันเป็นเวลาพอสมควรเราก็ออกเดินทางต่อเพื่อจะไปลงเรือที่ท่าเรือ ในช่วงชีวิตของคนเรา บางครั้งอาจมีเวลามีกำลังแต่ไม่มีเงินทอง หรือในบางครั้งอาจมีกำลังมีเงินทองแต่ไม่มีเวลา หรือบางครั้ง อาจมีเงินทองมีเวลาแต่ไม่มีกำลัง สามสิ่งนี้อาจจะไม่ลงตัวกันได้เสมอไป เราจึงหาเวลาที่เหมาะสม ถึงจะไม่ลงตัวเสมอไป ออกท่องเที่ยวพักผ่อนเพื่อเติมเต็มบ้างในบางครั้ง เมื่อมาถึงแพขนของขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็จัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะเตรียมตัวตกปลากันเลย วันนี้ท้องฟ้ามีเมฆครึ้มบรรยากาศโดยรอบก็จะแลดูทะมึนไปหน่อย ก่อนที่จะลงมือตกปลา ก็อดไม่ได้ที่จะเก็บบรรยากาศรอบๆสักนิดหนึ่งที่เห็นไกลๆออกไปก็คือเรดาร์ ที่ตั้งอยู่บนยอดเขา เหนืออุทยานแห่งชาติเขื่อนเขาแหลม บนยอดเขา ก็มีเมฆปกคลุมเหมือนกับทะเลหมอก และแล้วเวลาแห่งการเย่อปลาก็เริ่มขึ้นแล้วครับ
อยู่ทุกคัน
ปั้นเหยื่อไม่ทัน
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาดีวะ
สาธุ อนันตปัจชเยอปาติเทเทนะอปัจจยาอปาติเทเท
ยกไหวไหมเนี่ย
อปาติโทอปาติ โอมานันตปัจชเยอปาติเทเทนะ
นี่ ดูมาใหญ่เปล่า หนักหนักเอาสวิงเตรียมไว้ก่อน หนักอะไรเนี่ยหนักตะกร้อหรือหนักปาก ฮะ มีกินมาแล้วเฮ้ยหนักเว้ยหนักเว้ยหนักเว้ยไปรู้เรื่อง ดีดิ
ปลาเพียนเหรอ เออปลาเพียนเนี่ย ปลาเพียนป่ะ
เพียน
โอ้ปลาเพียน
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อยากเห็นนะปลาเพียน
ขายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอาพันสายพันสาย โอ้อยากเห็นนะปลาเพียนใหญ่มาแล้ว
โอ้ยเป็นโล
โลสิครับ
2 โลอ่ะ
สองนะใช้สอง
สองนะจะใช้สอง
น่าจะใกล้เคียง
สองกว่าด้วยหรือเปล่า
เห็นไหมเนี่ย
เห็นจ้า
เห็นคนตักไหม
เห็น เห็นคนตักไม่เห็นปลา นี่อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลย นี่ สวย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 
กินคามือครับกินคามือ
สวยสวยสวย
โอ้โหโคตรไอ้โค ไอ้นิน กินหนอน
นายนิน
ทำที่หมู
เดี๋ยวเลย
โอ้โห
กินหนอน
สวยงามตัวใหญ่
โอ้โห
ยอดยอด
แล้วเบ็ดตามนิดเดียว ขอโทษเบ็ดแก่ง ร้อยจมูกเลย
เอาคออยู่
ตามเลยตามมา นี่ไงกานี่นะ นินไอ้กา กามาแล้ว
แจม โอ้
จับไว้เนี่ยพี่จับไว้เนี่ยเดี๋ยวช่วยยกจับตะกร้อจับตะกร้อ
โอ้สวย
สองละ กันหล่นกันหล่น
อ๋อ แก๊กๆหน่อยนะ เดี๋ยวว่าเหลือสั้นๆอุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ยังตัวอยู่แล้ว แล้วไม่ให้มันรูดคึกๆหน่อยนะ เสียว ยึกๆหน่อย พยายามกระตุกแรงๆมันจะได้ ร้อย 2 ปี ต้องผ่อนมันหน่อยเวลากระตุกมันไม่ขาด ถ้าเราตึงกระตุกเนี้ยปึ๊กขาด หมดแล้ว
ยอมยอมยอมโดยดีฮะ
ยอมเอง
นะบนๆก็หน่อยคันนี้ว่าไม่ทำงานเอาแล้ว
นี
เอาแล้
่
วเห็นไหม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 เอาซะแล้ว ผ้าผ้าผ้า
ไม่ผม
ตัวมันสู้ดีเว้ย กา
การ้อนๆหน่อย น่าจะเป็นกาเครื่องด้วย
เล็กกับตัวอื่นนะ
น้ำหนักดีไปตัว2 โลนี่
หมุนอีกหมุนอีก งัดอีก ดึงเบ็ดออกอีก ทำไมหน้ามันแรงดีกับทุกตัวนะเนี่ย เฮ้ย ใช่กาโอ้ยใหญ่ชิบหายเล้ย
โอ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ที่สุดแล้ว ไหนวะ เออครับ
นี่ถ้าหลุดไปใหญ่กว่านี้อีก
อะไรล่ะนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวผมขาดสาย เฉียดหูไปนิดเดียว เดี๋ยวต้องขึ้นเหนือน้ำอีก ให้มันขึ้นอีก
ผ่อ
ไม่ได้ไม่ได้พลาดเดี๋ยวพลาด
นล็อกหน่อยนะโอ้
บาดบาด
ระวังบาด
หมุนอีกหมุนอีก มา
สายของพี่ก้าวไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นที่ทางไม่เดี๋ยวมันบาดเดี๋ยวเนี่ย มา
หงายแล้วเสร็จ โอ้ย
โอ้ย กัดกับรถ โอ้ย
ใจหายแวบเลย
ไอตัวนี้นี่ไม่ธรรมดาเลย
โอ้โห อันนี้ ต้องมีถึง4ขึ้น
โอ้ยหก
6นะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองทดสอบดู
หกกว่า
โอ้ ตัวนี้ต้องมีถึง6ถึง7อ่ะเอาเดี๋ยวลองทดสอบดูเลย
ใหญ่ไหมเธอออกมาอย่างนี้
ไปหยก
ใหญ่ป่ะ
ได้สิ
ร้อนไหม
ร้อน
เดี๋ยว
นั่นสะโอกอยู่นั่น
เฮ้ย ไหนวะไอ้น้อง
เป็นไง ใหญ่ป่ะ
สวกสวก
อันนี้ไม่ต้องกลัวหลุด ไอ้นี่ก็เอาไหมแล้วจะไม่เอาเหรอ
อย่างนี้ยังร้องโอ้ย
เดียวกัน ถ้าตัวนั้นดีจริงๆแค่นี้มันมืดแสดงว่าต้องใหญ่ดีเท่าเลย
จอมขาเลย หนักสิไม่หนักอะไรแล้ว อัดดังปักเลย ยืนถือเป้ากันแหละยืนถือเห็นมัน เอาออกขวาเลย โอ้ เกี่ยวอะไรมาวะ
ดึงฝังตัวไงตอนดึงมันฝังตัวไง
มันต้องโดนกัดนั่นแหละ
โดนกัด
นี่ไงที่ว่ามันหนักจากปลายนั่น
นี่มันหนักกันนี่ไงฝันมันดิ
โอ้กัดไอ้กูกัดเลยเนี่ย โอ้โห
โอ้หนักตื้อตื้อ
ว่าทำไมหนักที่ปลายเลยวะ
มันดึง ไม่ขาดนะ
หนักอื้อเลย
ทริปนี้เป็นทริปที่ชาว GOTO.fishing เหนื่อยมากเนื่องจาก ต้องมา ทำปลาที่ตายในระหว่างตกก่อนกลับนะครับก็ทำให้ มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมานะครับที่เรา จะต้องช่วยกัน เพราะว่าถ้าเอากลับไปบ้านอย่างนี้คงไปไม่ถึงบ้านแน่คงเน่าก่อนนะครับ ก็ขอฝาก FC ของ GOTO.fishing ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ กดถูกใจนะครับกด Subscribe ด้วยก็ได้นะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจกับทีมงาน GOTO.fishing ที่จะนำเสนอ กิจกรรมนะครับที่หลากหลายเช่นนี้กางเต็นท์ตกปลาและทริปหน้าอาจจะพบกันที่แก่งกระจานนะครับต้องดูผลงานของ กำลังใจที่พี่น้องจะให้กับชาว GOTO.fishing ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
เจอแน่เจอแน่ ใครมีมีดคมๆขอเผื่อเลย
พอไหมครับ มื้อเย็นนี้เราคงไม่ได้กินข้าวกันแล้วครับเราคงจะต้องแทนกินปลากันคนละตัวแทน เพราะว่าปลาที่เราหามาได้ ได้ถึงแก่อสัญกรรมเสียแล้ว ทีมงาน GOTO.fishing ทริปนี้มีปลากิน
ได้เวลากินข้าวมื้อเย็นครับ
เป็นมื้อเย็นมื้อวันที่สอง เบ็ดวางไว้ ไม่รู้จะมีความสุขกับการกินข้าวเปล่า
ตอนนี้ก็เท่าที่เห็น ปลาที่ตกได้ มีพิเศษหมูป่า
โอ้โห
เอาเสียงกิ่งดังอีกแล้ว
เฮ้ยดังแล้ว
นั่งตากลม ปลาไปด้วย ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของปลากระมัง ใส่เกียร์กัน
เงี้ยว
ยังอยู่มั่ง อยู่ โอ้ไม่ใหญ่ เช็คอีกคันหนึ่ง ถ้าจะแรงดีเนี่ยตัวนี้ ใหญ่กว่ากันนิดนึง อยากตกได้ <laughs> ตกเข้าไป <laughs> ตกเข้าไปตกเข้าไปตกได้อยู่ <laughs> สองคันกินไปสองคน
ตีไปสองคันกินสองคันเลย
ล้างก่อนแล้วเอาเกลือก็ได้แล้วเบอร์ไปถึงก็ตากได้เลย
ไปแล้วนะ บ๊ายบายโอกาสหน้าจะมาใหม่
เมฆข้างล่างเมฆข้างบน หาน้อยมากครับ